อุ้ยมาหมานแล้วพี่น้อง สามดอกอุ้ยสี่ดอกอุ้ย หลังแหลเอ็นเลยหนึ่ง สอง สาม ดอกที่สี่เหลือครึ่งหนึ่งครับ มาแล้วมาแล้ว ไข่ขาว ไข่โพนบัดสิมานละบินมาคือนกเจ้า เดี๋ยวพอปนเลยครับ หมันไข่เขียวดอกแรกแล้วครับมื้อนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มื้อนี้ก็พอแต่ตาเพ่งเด้อครับ สายเดียวมื้อนี้ญาติบ่ได้มา พาญาติไปถอนฟันเมื่อวานถอนแขว มื้อนี้มาผลข้างเคียงครับ เจ็บเหงือกปวดเหงือก อ้าปากเว้าก็บ่ได้ <laughs> กินข้าวเปียกต้มข้าวเปียกสดญาติ ก็ยังสดยังยากอยู่ครับ ซื้อนมมาให้ญาติ กินแทนข้าว ครับ ไปลุยกับตาเพ็งมื้อนี้มาผู้เดียวสายเดียวสิมานบ่ครับ ให้ญาติพักผ่อนก่อน มีแห้งจังสิพาญาติลุยต่อ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ ที่ลืมบ่ได้กดกระดิ่งครับ เพื่อบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องตาเพ็งสายเลาะ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งขอบคุณล่วงหน้าครับ ไปครับเป็นรุ่นไปชมเป็นกำลังใจตาเพ็งมื้อนี้ ว่าสิมานส่ำใด ไปลุยกันเลยครับ ดอกแรกแหกมานของมื้อนี้ครับ ไข่ขาว ดัน หญ้าดันขี้ดินขึ้นมาเลยครับ ดอกแรกแหกหมาน มาทันได้ใบไม้ห้องกระตาอยู่ครับ มันมานมันมานเต็มตาหล่นตาเด้อมื้อนี้ ดอกที่สอง มาแล้วครับดอกที่สองสวยๆเลย เริ่มมาแล้ว สวยๆดอกที่สอง เอ้ยขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ขาอ้วน สวยงาม ถึงสีแวงแต่แข็งครับ มาแล้วดอกที่สาม สีสวยงามครับเจอที่ตะแวง เข้าโครงการคนละครึ่ง อ่ะหมูนี่ตะเพียงสายเดียวเด้อครับ ญาติบ่ได้มานำ อาญาแต่ถอนแขวเมื่อวาน ยังระบมอยู่ครับเหงือกบวม วันนี้ตาเพ็งเลยมาคนเดียวครับ สามแต้มแล้วครับ มาแล้วดอกที่สี่มาติดๆครับ ตุ่มหน่อยครับ ตามด้วยตุ่มอีกครับ ตุ่มสวยๆอีกตุ่มครับ หมันไข่เขียวดอกแรกแล้วครับมื้อนี้ ตุ่มไข่เขียวครับ อุ้ยไข่เขียวงามๆอีกดอกครับเบ้ยดอกนี้ ดอกใหญ่ขายาว เดี๋ยวปนใหญ่แล้วครับ หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว ปนใหญ่แล้ว อีกดอกงามๆครับ ไข่เขียวไข่เหลือง ตุ่มน้อยกำลังดันขึ้นไหมครับ งามอีกดอกแล้วครับ มีหนองคนน้ำตัวนี่ ว่าแต่มีดอกเดียว มีน้องด้วยแถมมาอีกดอก เจอบานๆอีกดอกแล้วครับ มีไข่เขียวอีกดอกแล้วครับ มีสอง ดอกนี้ได้บ่ ส่งบานส่งเชิงไป ไหวไหมดอกนี้ไหวไหม โอ้บ่ไหวดอก ไม่ไหวไม่ไหว เกียร์ถมดอกเถาเห็นดอกน้อยเป็นสองครับอู้หมานเฉย เห็นดอกน้อยเป็นสอง มาแล้วอีกดอกครับ ไข่ขาว มานี่แล้วครับดอกนึง เห็นยางงามเลย แหลนเอ็นเลยครับดอกนี้ สวยงาม โง่ขี้เถ้า ผึ่งกระจรมองนี้สองดอกครับ กับแป้งอีกดอกครับ มันนี้ลุยเดียวสายเดียวพี่น้อง สิมานซ้ำใด ไปยักป่า เฮ็ดก็เริ่มห่างแล้วครับ ฝนก็ ทิมช่วงดินก็เริ่มแห้ง เห็ดก็เริ่มห่างเริ่มหายาก เห็นแต่เห็ดไข่ขาวอีกแล้วครับ ห่างๆ เป็นหมูสองดอกครับ ตุ่มหนึ่งกำลังดันขึ้นมาครับ ของกัดขาอุ้ย เจ้าของเพิ่น แหวงแหวงอีกแล้วครับ แหวงแหวง ของกินท้องก็กินขาก็กินดอกก็กิน อีกดอกนะครับ แนมไปขาวจนเถิดอีกดอกแล้วครับ ไข่ขาว ของกินขาเกือบทุกดอกเลยครับ ผึ้งขจร สองดอกบานๆครับ เรามาปลาที่สามแล้วครับ นี่ก็ถือว่าพอแต่ดอกบานครับ คนบ่ค่อยเห็นเลยเห็นเป็นจังได้บาน แล้วสิลองไปเลาะอีกเบิ่งปลาที่สี่ครับ สิมานบ่หรือสิได้ซ้ำนี่ หล่นไปอีกครับ ป่าที่สี่จะได้กี่ดอก หรือจะไม่เจออะไรหรือจะได้เท่านี้ กำลังงามเลยครับกำลังแหลนเอ็นเลยนี่ มาป่าที่สี่เขามาเลยก็คือส่งหมัน <laughs> รอให้นั่งดัดผมรอให้นั่งดีใจบ่ เขามาก็ประเดิมด้วยตุ่มเลยครับ ห้วย มันลอยนั่งดีใจอีหลีติ แล้วดอกที่สองนะครับเอ้ยดอกนี้บาน บานใหญ่ๆบานใหญ่ๆ โอ้ดอกนี้บานมือเก่งเลยครับ ยังใบใหม่ตุ้งๆโมเมน อุ้ยดอก ดอกใหญ่ดอกสวย เอาละห่มแรกกับประเดิมทั้งตูมทั้งบานเลยครับ ดอกบานกันใหญ่ๆสวยๆ หลังแหลเอ็นอีกแล้ว หลังจากพอห่มแรกสองดอกย่างอีก โดนเติบครับ จังมาพอดอกนี่ สงสัยห่มนั่นเข้าเจ้าย่างพระ เลยเหลือตาเข้าเจ้า แป้งหมองนี้สามดอกครับ หมองนี้สามสี่ดอกครับขอแป้ง กำลังดันขึ้นไม้สามสูงครับ ตัวนี้สามสูงหน่อย จุ่มใหญ่ขึ้น ครับว่า เห็ดหมากหน่อยสีแดงอ่องต้องเลยครับ ตุ่มหน่อยเพิ่นลายอยู่แสดงว่ากำลังขึ้นใหม่ อู้ สีแดงก็ป้อยแปะอยู่ เวลาแกงน้ำเหนียวสีแดงข้นครับ ใบใบผักออบแอบโอ้เข้ากันครับ ตุ่มน้อยกำลังขึ้นใหม่ครับ นี่ขี้หน่อยเพิ่น ไหวเพิ่นใหญ่ ตรงนี้ครับ นี่ ว่าที่เพิ่งตองบ่แม่นตัวนี้เห็นหลังเพิ่น เพิ่งเลือดเอียน ตรงนี้กำลังขึ้นมางามๆเลยครับ แดดส่อง เลาะอีก ถือว่ามาได้ตื้มกันอยู่ครับนี่ เกือบเต็มตาละ เลาะไปเรื่อยๆครับ นี่เขาว่าละโงกขี้เถ้าของแท้พี่น้อง <laughs> นี่ขี้เถ้า ออกอยู่น้ำ กองฟืนเก่าเลยครับ ขี้เถ้าแท้เลยนี่ ของแท้ของแท้ ออกอยู่ข้างกองไฟเลย แล้วลอกออกคนขาว เอาลอกตัวดำๆนี่มันออกครับเวลาแกง เป็นที่ขาวเลย แกงหวานครับ ชนิดนี้แกงอร่อย มากินไหมครับ ไข่ขาวไข่โพน ลอยมาแบบใดนี่ <laughs> ดอกเดียวโดดๆ ผึ่งหวานขจรครับ ต้องสีดอกเป็นไงเลย แป้งแล้วว่าขาวดิน อุ้ยตุ่ม กำลังขึ้นมางามๆเลยครับ ของกินขาเพิ่นครับ นอนหายเป็นแงงอยู่ แต่ดอกงามครับ มาเหลือตาข้าเจ้าดอกบานๆงามๆอีกแล้วครับ กี่หน่อยกำลังขึ้นไม้ครับ อืมขู่เลยตัวนี้ ตุ่มนึงกำลังขึ้นไม้ครับ ตัวนี้ของกิน นอนปองงอยู่ ข้างๆกันครับ หลังเข้าเจ้ายังมีความหมานเหลืออยู่ ยังมีความงามอยู่ เข้าเจ้าบ่เห็นใบไม้บัง อุ้ยมาเจอตุ่มงามอีกตุ่มแล้วครับ ประมาณตุ่มงามอีกแล้วครับ ตุ่มหน่อยนึง ดอกขี้เถ้าอีกดอก ละโงกขี้เถ้า ยังบ่หมดตัวนี่เห็นหน้าแหละ ยังลอยออกเรื่อยอยู่ อุ้ยมาหมานแล้วพี่น้อง สามดอกอุ้ยสี่ดอกอุ้ย หลังแหลเอ็นเลยหนึ่ง สอง สาม ดอกที่สี่เหลือครึ่งหนึ่งครับ มาแล้วมาแล้ว ไข่ขาว ไข่โพน บัดสิมานละบินมาคือนกเจ้า เดี๋ยวพอปนเลยครับ เขาโครงการคนละครึ่ง แต่ยังแข็งครับ ดอกสุดท้าย คุณพ่อเขาว่าเห็ดใครเห็ดใคร ไม่ใช่เห็ดใครนี่แหละ เห็ดไม่มีเจ้าของ เจ้าของคือคนเก็บ เห็ดฉันเอง สรุปยอดได้ยอดมันของเฮามื้อนี้ครับ เราไปเรามามันเต็มกระตาคือเก่าครับ มื้อนี้ ตาเพ็งสายเดียวลุยเดียวครับ ลุยเดียวกับมัน ไข่ขาวเน้นไข่ขาวหลายกว่าครับ เห็ดอย่างอื่นมี น้อยๆนี่ก็ถือว่ามันอีกมื้อนึงครับ ญาติบ่ได้มาญาติ ถอน แขวแล้ว เหงือกบวมครับ ผลข้างเคียง ได้กินนมได้สดข้าวต้ม <laughs> ตาเพ็งก็เลยมารอคนเดียว มารอคนเดียวก็ถือว่ามันอยู่ครับ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วเมื่อยแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งก็อย่าอ่านมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ถือว่ามันอีกมือหนึ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ